สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติค่ะ รายการนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคม วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN สอง นะคะ รายการนี้นะคะเป็นการนำเสนอสาระแนวคิดนะคะ จากคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะ รุ่นปัจจุบันคือรุ่นที่ หกสิบสี่ นะคะ และวันนี้ดิฉันเชียร์นันตีตะกันชัยขอทำหน้าที่ในการดำเนินรายการนะคะ และประเด็นในวันนี้นะคะคืออาหารไทย อาหารโลก เครื่องยนต์อีกสูบที่จะพลิกเศรษฐกิจไทยนะคะ แล้ววันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากนักศึกษาวปอนะคะ ถึงสองท่านเลยค่ะ ทั้งสองท่านนะคะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นฮับอาหารคุณภาพของโลกนะคะ สำหรับท่านแรกนะคะ คือคุณภูสิทธิ์รัตนกุล เสรีเริงฤทธิ์นะคะ ท่านเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะ และท่านที่สองนะคะ ภูสิทธิ์เหมือนกันเลยค่ะ คุณภูสิทธิ์ศศิธรานนท์นะคะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็กซ์โปลิงค์ โกลบอล เน็ทเวิร์ค แล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท โคโลเมเซ่ ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังเป็นคณะกรรมการ Matching Business นะคะ แล้วก็ในการส่งแสดงสินค้าของหอการค้าไทยด้วยนะคะ ค่ะ ทั้งสองท่านวันนี้นะคะ จะมาช่วยกันคิดเพื่อชาติค่ะ เรามาช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อชาติไทยของเรานะคะ ขอต้อนรับทั้งสองท่านเลยนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะ ต้องขอเรียนถามท่านอธิบดีเลยนะคะว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมา สอง ปีนี้เรียกว่าเป็นเวลาแห่งความยากลำบากนะคะของประเทศไทยนะคะ อย่างเช่นในปี หกสาม เนี่ยค่ะ จี ดี พี ของเราก็ติดลบหกนะคะ ปีล่าสุดปีที่แล้วนะคะ ก็โตขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือประมาณหนึ่งกว่าๆ หนึ่งจุดเจ็ด
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะท่านอธิบดีคะ และอันนี้คือภาพรวมเศรษฐกิจของทั้งประเทศ แล้วในแง่ของการค้าการส่งออกล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง อยากจะขออนุญาตท่านอธิบดีอะค่ะ ช่วยฉายภาพนี้ให้กับพวกเราฟังนิดนึงนะคะ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจของไทยก็อยู่ในช่วงที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็มีภาคส่งออกเนี่ยก็ยังเป็นกำลังขับเคลื่อนสำคัญ
ค่ะ
ขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจไทยอยู่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็คิดเป็นสัดส่วนถึงร้อยละหกสิบนะครับของ จี ดี พี ของประเทศนะฮะ การส่งออกสินค้าอาหารนะครับ ก็มีสัดส่วน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของการส่งออกของไทยทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย
อืม
ที่ผ่านมาก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าดูจากภาพสไลด์ที่ได้เตรียมมานี่ก็จะเห็นว่าภาคการส่งออกเนี่ยจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับมีมูลค่าการส่งออกอยู่ประมาณ หกแสนล้านบาทนะครับขยายตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ สิบห้า ปีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับ
เกือบสองเท่านะคะค่ะ
ใช่ครับมีมูลค่าถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
ค่ะ
ในปีที่ผ่านมานะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยสินค้าอาหารก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับมาโดยตลอดครับ
อืม ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยนะครับเป็นผู้ส่งออกอาหารอันดับที่ สิบสาม ของโลกนะครับ
แสดงว่าเราป้อนชาวโลกอยู่นะคะท่านอธิบดี
ถูกต้องครับ ใช่ครับมีสัดส่วนแบ่งของตลาดโลกอยู่ที่
ค่ะ
สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็การส่งออกอาหารก็ยังขยายตัวดีนะครับผ่านมาตรการผ่อนคลายของประเทศคู่ค้าและก็เริ่มหลายๆประเทศเริ่มผ่อนคลายนะครับก็การส่งออกเริ่มฟื้นตัวกลับเข้ามา
ค่ะ นอกจากที่การเขาผ่อนคลายแล้วมีอะไรอีกไหมคะ ไม่งั้นเราไม่ double digit ได้ขนาดนี้นะคะและหลายปีติดกันเลยอะค่ะ
ใช่ ครับก็คือค่าเงินบาทของเราก็อยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้
อืม
ในตลาดต่างประเทศนะครับ ต้องบอกเลยทางกระทรวงพาณิชย์เองก็ทำงานกันอย่างหนักนะครับโดยมีท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ท่านให้ความสำคัญมากสินค้าอาหารนี่ก็เป็นหนึ่งนโยบาย
อืม
ของท่านนะครับอาหารไทย
ค่ะ
อาหารโลกซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ทำงานใกล้ชิดกับทางภาคเอกชนนะครับมีการประชุมที่เราเรียกกันว่ากรอพาณิชย์นะครับภาครัฐภาคเอกชนร่วมกันเป็นประจำโดยมีท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านเป็นประธานนะครับเพื่อจะผลักดันแก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นอุปสรรคนะฮะเพื่อจะผ่อนคลายให้การส่งออกของเราเนี่ยขับเคลื่อนไปได้อย่างราบรื่นนะครับ
อืมค่ะ อือฮึ อย่างนี้ก็พูดไม่ผิดเลยนะคะว่าอาหารไทย อาหารโลก สามารถเป็น engine เป็น growth engine อันหนึ่งในการพลิกสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศไทย
ใช่ครับไม่ผิดครับเพราะว่าสินค้าอาหารภาคอุตสาหกรรมอาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆโครงสร้างของการส่งออกอาหารของไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันซึ่งมีสัดส่วนครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับก็คือ
ค่ะ อ้อ
สินค้าเกษตรและอาหารนะซึ่งก็จะมีมูลค่าการส่งออกอยู่ประมาณ ห้าแสนล้านบาทนะครับปีที่ผ่านมาก็บวกถึง ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมอาหารอันนี้ก็จะเป็นในรูปของกลุ่มสินค้าอาหารแปรรูปต่างๆอันนี้ก็มีสัดส่วนอยู่ถึง ห้าสิบสี่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการส่งออกประมาณ หกแสน ล้าน ก็เรียกง่ายๆว่าเกือบครึ่งต่อครึ่ง
มูลค่าเท่าอืมค่ะ
นะครับ ของของโครงสร้างการส่งออกสินค้าอาหารของไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ผมบอกว่าอุตสาหกรรมอาหารของไทยเนี่ยเจริญเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยผมว่าเรามีห่วงโซ่อุปทานครบนะตั้งแต่ภาคของเกษตรกรรม
ค่ะ ค่ะ
มาจนถึงกระบวนการผลิตมาจนถึงในส่วนของแปรรูป
ค่ะ
เราเบ็ดเสร็จได้ทั้งหมด คือทุกอย่างเรามีทั้งเรียกง่ายว่า
คือครบ value chain เลย
วัตถุดิบนะครับ มีทั้งภาคเกษตรกรนะทั้ง
ค่ะ ค่ะ
value chain มาจนถึงแปรรูปมีนวัตกรรมนะฮะส่งออกได้ในต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะนั้นเราเติบโตมาตลอด
วันนี้ถ้าเราดูท่านอธิบดีคะ ถ้าเราดูนะคะ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
เราอยู่ครบ
เราอยู่ครบในสัดส่วนพอๆกันไหมคะ
ครับ ก็พอๆกันอยู่แล้วครับ เพราะว่า
อืม
พอภาคผลิตนะผลิตออกมาได้ก็ต้องส่งต่อเป็นกระบวนการผลิตนะครับมันมีความต้องการอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่จะป้อนทางอุตสาหกรรมที่จะมานำแปรรูปนะครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ถึงกับแปรรูปก็บางส่วนก็ส่งออกโดยตรงได้เลย
ค่ะ
อย่างเช่นผักผลไม้สดอะไรพวกนี้ก็สามารถไปได้เลยนะครับเป็นต้น
ค่ะ แต่ท่านก็พยายามจะเน้นในเรื่องของ เอ่อ เพิ่มมูลค่าเพิ่มนวัตกรรมเข้าไป
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นสัญญาณที่ว่าสัดส่วนพอๆกันนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณในวิสัยที่ต้องการอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมคะโอ้
ใช่ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ของโลกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็คงพูดต่อไปในเรื่องของงานแสดงสินค้าที่เราจะมีต่อ
ค่ะ
ก็คือว่าเทรนด์ของโลกเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปนะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
future food บ้าง ในเรื่องของการที่ต้องมีนวัตกรรมต่างๆเข้ามาใช้นะเอ่อ eco friendly อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัว ผู้ประกอบการเราต้องปรับตัวให้ทันกับเทรนด์ของโลกนั้นๆนะครับ
แสดงว่าภารกิจหน้าที่ของกรมนี่เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ภารกิจของกรมเนี่ยจะให้เล่าให้ฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ เราก็จะแบ่งอยู่สามส่วนนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการพัฒนาคน
คนค่ะ
นะครับ พัฒนาสินค้า
สินค้า
และพัฒนาตลาด ตรงนี้อยากจะใช้คำว่าเรามีเวทีส่งเสริมให้ไปขยายตลาดในต่างประเทศอยู่หลายเวทีด้วยกันนะ
อืม
เพราะนั้นพอคนเราพร้อมสินค้าเราพร้อม เรามีเวทีให้ไปเล่นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ก็เป็นบทบาทหลักๆที่กรมทำอยู่มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย
อืมค่ะ ท่านอธิบดีคะ ได้ยินเยอะมากเลยค่ะว่า คนไทยไปแล้วไปไม่รอด
อืม
ไปแล้วไปไม่รอด เพราะว่าทำ ทำ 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 พัฒนาเสร็จ แล้วก็ไม่สนใจตลาด แล้วก็ไม่มีตลาดรองรับ สุดท้ายก็มอดม้วยกัน แล้วก็อยู่ที่เดิม อันนี้ใช่ไหมคะ
คือคือผมมองว่าผู้ประกอบการมีหลายระดับ
ค่ะ
ศักยภาพต่างกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นบริษัทใหญ่ๆเอ่อ medium high นะครับเรียกง่ายๆว่าเขาพร้อมนะ
โอค่ะ ค่ะ
สิ่งที่กรมให้ความสำคัญมากๆคือ เอส เอ็ม อี กับ Micro เอส เอ็ม อี ซึ่งยังต้องการที่จะต้องมีการพัฒนาอย่างเข้มข้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกรมเนี่ยเรา
อืม
เอ่อมีการให้ความรู้กับผู้ประกอบการในทุกระดับนะครับ
อืม
เริ่มต้นตั้งแต่ การความรู้เบื้องต้นของการส่งออกนะครับ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ยเรามี มีหลักสูตรเรามีสถาบัน พัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่หรือที่เราเรียกหลายๆคนอาจจะรู้จักคำว่า เอ็น อี เอ นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรมเราเนี่ยมีหลักสูตรหลากหลายมากนะครับ
อืม
แล้วปีหกห้าเนี่ยเรามีเป้าที่จะมาพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ แปดหมื่น รายด้วยกันนะหลักสูตร ที่สำคัญสำคัญที่ผู้ประกอบการที่คิดจะส่งออกเนี่ย ต้องรู้ก่อนเลยก็คือหลักสูตรความรู้เบื้องต้นของการประกอบธุรกิจส่งออก อันนี้ตั้งแต่ผมรับราชการใหม่ๆแม้กระทั่งข้าราชการอย่างผมเองก็ต้องเข้าไปอบรมใน
อืมค่ะ อบรมอืม
หลักสูตรอันนี้นะครับเพื่อให้รู้ว่าการส่งออกเนี่ย ต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดสตาร์ทสำหรับ ผู้ประกอบการรายเล็กๆที่มีความฝันที่อยากจะส่งออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเราทำทุกปีตอนนี้เราพัฒนาคนมาเยอะมากแต่ปีนี้เนี่ยตามแผนเนี่ยเราตั้งเป้าไว้อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
แปดหมื่น รายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีหลักสูตรที่ชื่อว่าหลักสูตรพัฒนานักส่งออกรุ่นใหม่หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Young Exporter from Local to Global
อื
นะครับ
ม
ตรงนี้เนี่ยเราไปทุก หลายจังหวัดใน
ค่ะค่ะ
ทุกทั่วภูมิภาคนะครับของประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นเรายังมีหลักสูตร Young Startup Grooming Program อันนี้ก็อาจจะ เป็น step ขึ้นมานะฮะเอ่อ advance ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าออนไลน์
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมีโครงการยกระดับผู้ประกอบการสู่เศรษฐกิจกระแสใหม่
ค่ะ
Upskill Reskill นะครับ คือจริงๆหลักสูตรของ เอ็น อี เอ นี่มีมากมายนี่ผมพยายามหยิบยกอันสำคัญสำคัญขึ้นมาให้ฟัง
อืม อันนี้แบ่ง segment ยังไงคะ
นะครับ
ผู้ประกอบการรุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือว่าตามอายุหรือว่าตามไซส์ของธุรกิจคะ
ก็คือเราคงไม่ได้แบ่งอย่างนั้นนะฮะก็คง
ค่ะ
ผู้ประกอบการที่มาสมัครเขาก็คงดูตัวของเขาเองแล้วเขาอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ นะ เขาก็เข้าสมัครเข้ามาในหลักสูตรพวกนี้ส่วนความรู้เบื้องต้นก็
ค่ะ
basic เลยครับ
อืม
เรียกง่ายๆ basic แต่บางหลักสูตรเราอาจจะ specific สักนิดนึงไปในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของ finance ในเรื่องของอะไรพวกนี้
ค่ะ
ผู้ประกอบการเองนะจะรู้ว่าตัวเองขาดอะไรอยู่
ถ้าผู้ประกอบการสนใจนี่
นะ
search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยใช่ไหมคะ
ในเว็บไซต์ของ
ในเว็บไซต์ของกรมค่ะ
กรม ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้เลยนะครับเอ็น
ค่ะ ค่ะ
อี เอ มีอยู่ที่หน้าเพจของเว็บไซต์ของกรมนะ
ค่ะ น่าสนใจ
นอกนอกจากนั้นเนี่ยพอ
ค่ะ
advance ขึ้นมาอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนว่า เทรนด์ของโลกเนี่ยไปเรื่องของรักโลกเรื่อง green นะครับเราก็จะมีการพัฒนาผู้ประกอบการเรื่องการสร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ กรีค่ะ
นะครับ
อืม
เน้นการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม innovation driven นะฮะ
ค่ะ
และสินค้าที่อยู่ในเทรนด์โดยเฉพาะ
ค่ะ
บี ซี จี Model นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ทางกรมก็ให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่าก็เป็นนโยบายเป็นวาระแห่งชาติด้วยนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
บีซี
ค่ะ
จี เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็มีโครงการที่จะบ่มเพาะผู้ประกอบการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมสู่สากล อันนี้อาจจะไม่ใช่เบสิกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะ อันนี้ก็ต้องมีความพร้อมมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ต้องมีความพร้อมค่ะ
อันนี้เราก็ทำในหลายๆส่วนในภูมิภาคเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นเรายังมีโครงการ บี ซี จี Hero นะครับ
บี ซี จี Hero
บี ซี จี Hero ทางกรมก็คัดเลือกผู้ประกอบการ
อืม
เรียกว่านำร่อง ห้าสิบ รายนะครับ ที่มีสินค้าเกี่ยวข้องกับ บี ซี จี นะ บาง บางรายอาจจะมีแค่ Green นะ บางรายอาจจะมีแค่
อืม
C ไม่จำเป็นต้องมีครบ B C หรือ G นะฮะ
ค่ะ
หรือมี สองใน สาม อะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ่อ เอามารวมเป็น ห้าสิบ บี ซี จี Hero นะ ซึ่งแผนของปี เอ่อ หกห้า นี่ก็จะขยายเป็นระดับร้อยรายขึ้นไปนะ ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
ห้าสิบ รายเนี่ยก็อยากให้เป็น inspiration นะครับ ให้กับผู้ประกอบการเป็นตัวอย่างให้เห็นนะฮะ ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราได้พัฒนาสินค้าของเราเนี่ยก้าวไปในระดับสากลนะ เพราะว่าเทรนด์ของโลกเดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ
เรื่องรักโลกเนี่ยครับ สังเกตได้เลยสินค้าหลายๆประเภท เอาวัตถุดิบเหลือใช้มาผลิตใหม่ทำใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ ก็ผู้บริโภคในต่างประเทศให้ความสำคัญ
ค่ะ
เงินทุก ทุกเหรียญ
ค่ะ
ทุกเพนนีที่เขาลงไป
ค่ะ
ในสินค้าตัวนั้นเนี่ยเขาดูนะครับว่าเขาได้ช่วย
ค่ะ ค่ะ รักโลกไหม
นะรักโลกนะครับรักสิ่งแวดล้อมหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันเป็นเทรนด์ที่ผู้ประกอบการเราต้องปรับตัว
ท่านอธิบดีคะไอ้ บี ซี จี เนี่ยมันต้องมีความพร้อม เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าต้นทุนก็จะสูงขึ้นแล้ว เราต้องยอมรับความจริงอันนี้ อะไรเป็น incentive คะที่ท่านไป convince เขาหรือมีอะไรไปสนับสนุนเขาเพิ่มเติมไหมคะ เพื่อจะชวนคนมาเป็นฮีโร่มาเป็นกลุ่มนำร่องเนี่ยค่ะ ห้าสิบ คน
อืมคือตรงนี้เนี่ยกรมพยายามสื่อสารในทุกรูปแบบนะครับว่าเอ่อเทรนด์ของโลกไปในทิศทางไหนอย่างไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีทูตพาณิชย์อยู่ในต่างประเทศเนี่ยห้าสิบแปดสำนักงานทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นทูตพาณิชย์ท่านก็มีหน้าที่ที่หนึ่งในหน้าที่ของท่านก็คือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารเทรนด์ต่างๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมผู้บริโภคในประเทศที่ท่านทูตพาณิชย์กำกับดูแลในเขตอาณาต่างๆ
ค่ะ
พวกนี้เรามีข้อมูลเข้ามาทุกวันเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็น แหล่งความรู้ให้กับผู้ประกอบการได้มาศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ก็จะอยู่ใน เว็บไซต์ของกรม เรามีทำเป็นพอดแคสต์บ้างอะไรบ้างในเชิงที่แลกเปลี่ยนให้ข้อมูล
อือฮึ
ให้กับผู้ประกอบการได้รับทราบ เพราะฉะนั้น แล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยเราก็ นำ Heroes เนี่ยมาเป็น inspiration
ค่ะ
นะว่าเออเนี่ย แล้วเราก็มีการจัดนิทรรศการเนี่ย
อื ม
พาเขาไปเข้าร่วมงานแสดงสินค้า
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าโอ้สินค้าเนี่ยผู้ประกอบการของไทยเนี่ย มีหลากหลายรูปแบบเอาวัสดุต่างๆนะครับมาพัฒนาตัวสินค้าพวกนี้
ค่ะ ท่านอธิบดีคะนิดนึงค่ะแล้ว Expo Link ล่ะคะ Expo Link นี่เป็นหนึ่งในห้าสิบหรือเปล่าคะ
Expo Link อาจจะ
อ่า
เป็นตัวขับเคลื่อน
ขับเคลื่อน
เป็นตัวช่วยเป็นตัวช่วยเอื้อ
เป็นตัวกลไกการตลาดอันหนึ่งนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืมค่ะ
เพราะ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 ฉะนั้นเนี่ยเเดี๋ยวเราค่อยๆโตขึ้นมานะครับ
อืมค่ะ
เพราะนี้คุณไปงานแสดงสินค้าในต่างประเทศนี่คุณก็จะเห็นเลย innovation เดี๋ยวนี้ทุกคนต้องมีเรื่องราว
อืม
นะครับ เรื่องราวมี innovation มีแบรนด์ที่สำคัญนะเนี่ย
ค่ะ
กรมก็พยายามส่งเสริม จริงๆ บางโครงการที่กรมมีอยู่เนี่ยก็คือว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศมาช่วยพัฒนาสินค้า
ค่ะ อืม
นะเมื่อกี้เราพัฒนาคนแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้ามาในเรื่องของการ
ค่ะคนไปละ Product ละสินค้า
สินค้านะครับ
ค่ะ
ก็คือเรามีการนำผู้เชี่ยวชาญ นะมีโครงการอันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ ทางสำนักงานพาณิชย์ของเราที่นครลอสแอนเจลิสเป็น เป็นเจ้าของโครงการนะครับ ก็คือนำผู้ประกอบการ นะ มามามาให้ผู้เชี่ยวชาญที่ ที่ทางโครงการได้คัดสรรเข้ามาเนี่ยมาเลือกตัวสินค้า
อืม
และมาพัฒนาจาก
อืม
แปดสิบเก้าสิบ บริษัทมาเหลืออยู่ประมาณทัก ยี่สิบ Final
คือมาช้อปปิ้งเลย
คือเขามาช็อปเลยว่าคนนี้มี potential กับตลาดอเมริกาหรือไม่อย่างไรในสินค้าออร์แกนิก
โอเค อืม อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของออร์แกนิกนะครับ ก็คัดคัดมาจนอยู่ ยี่สิบ ราย แล้วเขาก็มา grooming มามามาปรับแต่ง นะครับตัวสินค้าให้สอดคล้องกับ demand ความต้องการของตลาด
ของตลาดที่นั่น
ที่นั่น
ค่ะ
นะครับ และนำไปออกงานแสดงสินค้า
อืม ค่ะคุณตัวคะคุณแล้วคุณตัวมองยังไงคะในฐานะที่เป็นภาคเอกชนนะคะว่าเอ่อเวที่จะไปอนาคตที่จะไปอย่างเงี้ยค่ะมันใช่เลยไหมคะสำหรับภาคเอกชน
ในฐานะที่ภาคเอกชนเนี่ยนะครับวันนี้ทั้งในนามหอการค้าแล้วก็ในฐานะผู้จัดงานแสดงสินค้าเนี่ยนะครับก็ได้ทำงานร่วมมือใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะช่วงระยะเวลา สิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสังเกตได้ว่าทางหอการค้าไทยภาคเอกชนแล้วก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยได้ทำงานร่วมกันตัวอย่างรูปธรรมที่เห็นได้ชัดเนี่ยคืองานไทเฟกซ์อนุกา เอเชียนะครับซึ่งทั้งสามฝ่ายเนี่ยนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับโคโลนเมเซ่แล้วก็หอการค้าไทยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเนี่ยได้จัดงานที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสินค้าอาหารเนี่ยนะครับไม่ใช่อาหารไทยอย่างเดียวนะครับอาหารในตลาดโลกซึ่งเราพยายามทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางด้านอาหารของโลกนะครับซึ่งเราจัดร่วมมือกันมาเนี่ยในทุกๆปีในทุกๆเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับจัดต่อเนื่องกันมาปีนี้จะครบปีที่สิบเจ็ดแล้วนะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ย งานไทเฟกซ์เนี่ยเป็นงานอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยเราใช้พื้นที่ถึงประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ตารางเมตรนะครับมีบริษัทเข้าร่วมเนี่ยประมาณ สามพัน กว่ารายถึงกว่าประมาณ สี่สิบหก ประเทศด้วยกันในปีนี้ที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับที่ท่านอธิบดีได้บอกเป็นโครงการที่สำคัญที่เราได้ส่งเสริมผู้ประกอบการโดยเฉพาะเราเน้นทาง เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการขนาดใหญ่มีทุกไซส์นะครับที่ได้จะมาเจอแทนที่โดยปกติในอดีตเนี่ยเราจะต้องพาใช้เงินเนี่ยนะครับไปอุดหนุนไปส่งเสริมผู้ประกอบการซึ่งจำกัดเนี่ยนะไปออกงานในต่างประเทศ
อันนี้ยกมาที่นี่เลย
นะครับเราเราพยายามทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราทำต่อเนื่องกันมาในแง่ภาครัฐภาคเอกชนจะสังเกตได้ว่างาน ไทเฟกซ์ เนี่ยเข้าใจว่าเป็นงาน Public Private Partnership เนี่ยโครงการเดียวที่เราทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด
ระหว่างภาครัฐและเอกชนค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ภาคภาคของภาคเอกชนด้วยแล้วก็บริษัทเอกชน
ค่ะ ค่ะ
อย่างโคโลเมเซ่เนี่ยก็เป็นก็เป็นรัฐวิสาหกิจของเยอรมันนะครับโดยที่เราทำงานร่วมกันมาในปีนี้เนี่ยมันมีการผ่อนคลายอย่างที่ท่านบอกนะครับผ่อนคลายเรื่องมาตรการโควิดนะครับความผ่อนคลายเนี่ยโดยความรู้สึกของคนทั่วโลกด้วยทำให้ความต้องการอาหารเนี่ยเรามีความต้องการสูงขึ้นประกอบกับค่าเงินบาทที่ท่านที่ท่านอธิบดีบอกเนี่ยนะครับเอ่อเรามีค่าเงินบาทอ่อนขึ้นทำให้เอ่อเราส่งออกได้ดีขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในงานไทเฟกซ์เนี่ยก็สะท้อนนะครับถึงแม้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยไม่สามารถจะกลับมาได้อย่างเต็มที่อย่างเช่นประเทศจีนหรือประเทศญี่ปุ่นซึ่งยังไม่ได้เปิดประเทศอย่างจริงจังนะครับแต่ในปีนี้เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับเรามีผู้ประกอบการตอบรับมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย รายนะครับ
อืม
ใช้พื้นที่กว่า แปดหมื่น ตารางเมตรซึ่งเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยเราใช้ถึง หนึ่งแสนเจ็ดพัน
แสนกว่า
แต่เนื่องจากว่าประเทศบางประเทศนี่ยังไม่ได้เปิดเต็มที่แต่สังเกตได้ว่าผู้ประกอบการไทยนี่มีความพร้อมแล้วผู้ประกอบการไทยรายใหญ่เนี่ยก็มีจำนวนหนึ่งแต่สังเกตได้ว่าเราเติบโตขึ้นประมาณ
อืม ค่ะ
เจ็ดแปดร้อย รายเนี่ยเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ถ้าเราเมื่อ
ค่ะ
สิบ ปีที่แล้วถ้าพี่เปอร์ได้เดินไปดูงานไทเฟกซ์เนี่ยจะสังเกตได้ว่าสินค้าที่เป็นแปรรูปเนี่ยนะครับยังน้อยอยู่นะฮะจะมีผักผลไม้ มาวางขายแต่ว่าหลังๆเนี่ยนะครับมันเป็นเวทีสำหรับมืออาชีพจริงๆนะครับมีการแปรรูปมากขึ้นจะสังเกตได้ว่าถ้าที่ท่านอธิบดีบอกตัวเลขว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านหรือ ห้าแสนล้านที่ส่งออกเป็นอาหารแปรรูปหรือเป็นอาหารวัตถุดิบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้ประกอบการหรือภาคเอกชนเนี่ยได้เข้าไปร่วมมือกับภาคเกษตรกรนะครับแปรรูปอาหารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆออกงานในระดับภูมิภาคในระดับอะไรแล้วค่อยๆออกมาในงาน
ค่ะ
ระดับงานไทเฟกซ์หรือแม้แต่ไปงานอนุก้าไปงานแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเยอรมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเราเป็นการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง
ปีนี้ก็ยังไปอยู่ใช่ไหมคะท่าน
ครับ
เราไปอยู่ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหอการค้าเนี่ยนะครับนอกจากงานที่เรารับผิดชอบงานทางไทเฟกซ์อย่างงานอนุก้าในเยอรมันเนี่ยเราในฐานะกรรมการแสดงสินค้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จับคู่ธุรกิจหอการค้าไทยเนี่ยเราได้ร่วมมือกับทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เรามีโครงการที่ทางกรมเนี่ยโครงการเรียกว่า เอส เอ็ม อี Proactive
อืม
นะครับ เราส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไปออกงานสู้กับในต่างประเทศนะครับ โดยผ่านความร่วมมือจากภาคกกลอย่างหอการค้าไทยเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยงานนะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราไปออกงานที่ดูไบนะครับ Gulf Food นะครับ มีงบประมาณของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ โดยหอการค้าไทยเนี่ยเป็นผู้จัดสรร นะครับผู้ประกอบการขนาดย่อยขนาดย่อมที่ไม่
ไม่
อืม
สามารถไปออกงานเองได้
อ
นะครับ เราก็ช่วยเหลือืนะครับ
มค่ะ
ฝึกอบรม
อืม
นะครับคัดเลือกสินค้าที่จะไปแข่งขันได้ แล้วก็เรายังมีอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดประเทศเต็มที่
ค่ะ
เราก็มีโครงการ Mirror Mirror
อือฮึ
นะครับร่วมมือกับทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะครับผลักดันไปออกงานที่ชิบะที่ญี่ปุ่นงาน Foodex นะครับ
อืม ใครเป็น Main Sponsor คะ
ก็ทางกรมกระทรวง
คือ
อ่
พาณิชย์อย่างนี้นะ
คือ
า
ครับ
Mirror Mirror เนี่ยก็คือเป็นโครงการที่เอาเราส่ง
ค่ะ
ส่งสินค้าไปใช่ครับ
ตัวอย่างสินค้าไปให้ทางทูตพาณิชย์นำไปออกงานหรือเอเจนต์
อ๋อ
ครับผม
ที่อยู่ในประเทศนั้นๆนำไปออกงานแสดงสินค้าเพราะว่าเราเดินทางไปไม่ได้ไงครับ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
เราก็เลยใช้วิธีนี้เพราะว่าบางสินค้าเนี่ย ผู้ผู้ผู้ซื้อผู้นำเข้าเขาก็อยากจะได้
เขาอยากได้เขาอยากเห็น
ได้เห็นได้สัมผัส
จับสัมผัสได
ใช่ครับ
ได้อะไรต่อมีอะไร
้
เรา
แม้กระทั่ง
ค่ะ
ก็สามารถทำได้
แม้กระทั่งประเทศที่ยังไม่เปิดเต็มที่เราก็ยังต้องไปส่งเสริมนะครับเมื่อ
ใช่
สอง ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่โควิดมาใหม่ๆ งานไทเฟกซ์เนี่ยเราก็ลดไซส์พยายามทำ distance เราก็มีโครงการ Mirror Mirror นะฮะจากต่างประเทศเหมือนกันที่ต้องการมา แสดงสินค้าในเมืองไทยนะครับส่งตัวอย่างมาเราดูแลให้อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะโอ้เยี่ยมเลย
นะฮะก็เป็นความร่วมมือกัน
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ ในในในที่คำถามของพี่เปอร์ย้อนว่าเราจะทำยังไงที่จะต่อสู้ในภาคเอกชนเนี่ยนะต้องร่วมมือกันนะครับทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐแล้วก็เข้าไปช่วยทางเกษตรกรนะครับนะฮะเรื่อง
ค่ะ
supply chain เป็นเรื่องสำคัญนะครับลดต้นทุนของเขา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งได้คุยกับท่านอธิบดีนอกรอบว่าจริงๆเนี่ยเรื่องส่งออกประเทศไทยเนี่ยไม่มีปัญหาถ้าทุกอย่างเรามีความพร้อมนะครับเราสามารถสู้ได้ในตลาดโลก
ค่ะ ก็คือเราไม่ทิ้งกันนะคะคนตัวใหญ่ช่วยคนตัวเล็กค่ะ
เราสู้ได้ คือเราสามารถสู้ได้ในตลาดโลก แล้วถ้าเรามีความรู้สึกว่าเออเรา แก้ไขในเรื่อง supply chain เราลดต้นทุนค่าขนส่งนะครับปรับปรุงประสิทธิภาพของเอ่อเรื่องโลจิสติกต่างๆทั้งระบบนะครับแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
ก็พยายามแปรรูปพยายามใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ติดตามเทรนด์อย่างที่ท่านที่บอกนี่
ถูกต้อง
ค่ะ
สำคัญมากอย่างเช่นตอนนี้แพลนเรื่องสินค้าที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะฮะเรื่อง plant based alternative protein อะไรอย่างนี้ในอุตสาหกรรมอาหารเรา
ก็คือมีนวัตกรรม
สำคัญ
ถูก
มี
มากใช่ครับ
ต้องครับ
พัฒนาการนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ ท่านอธิบดีคะ เรียกได้ไหมคะว่า กิจกรรมหลัก Key Driver ตัวหลักในที่กิจกรรมทางการตลาดหลักอะค่ะของทางกรมเนี่ยค่ะคืองานที่ว่านี้
ก็อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่กรมกรมดูแลสินค้าอื่นด้วย
ค่ะ โอเค
ครับ
ไม่ใช่แค่สินค้าอาหารอย่างเดียวนะครับ
อ่าค่ะ
เรามีงาน Bangkok Gem and Jewelry ซึ่งก็เป็นในอุตสาหกรรม
ฮะ
ก็ใหญ่อันนี้ใหญ่อ่า
อัญมณี
ใช่ครับ
เอ่อ
ค่ะ
เอ่อยานยนต์ก็ทาป้านะครับ อะไรอุปกรณ์
ค่ะ
ครับ
ชิ้นส่วนยานยนต์เรามีหลากหลาย แต่งานไทเฟกเนี่ยถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับ และประสบความสำเร็จมากที่กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการมา
ค่ะ
เล่าต่อจากคุณตัวนิดหนึ่งว่าไทเฟกจริงๆ เราเริ่มมานานแล้ว
ใช่ครับ
ตั้งแต่ผมเริ่มรับราชการใหม่ๆเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งเป็นงานเล็กๆ สมัยก่อนเนี่ยจะหาผู้ประกอบการอาหารเนี่ยเข้าไปร่วมงานนี้น้อยมากนะครับ เมื่อสักประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนมาร่วมมือกันกับทางโคโลเมเซ่
ค่ะ
ใช่ครับสิบเจ็ดปีแล้วครับ
นะครับ แล้วก็หอการค้าประมาณ สิบเจ็ด
ค่ะ
ปีแล้ว งานก็เติบใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ พัฒนาการ
แล้วก็
นะ
ค่ะ
เป็น international ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ที่หนึ่งของเอเชียอย่างที่บอก
ที่หนึ่งของเอเชีย
ที่หนึ่งของ
นะครับ
จริงๆเราใหญ่กับฟู้ดเด็กของญี่ปุ่น
เอเชียเป็นความภูมิใจ
ใช่
นานมากแล้วนะครับ
อืม
นี่ค่ะเป็นความภูมิใจและเป็นความสำเร็จ
นั่นแหละ ใน ในแง่ของงานไทเฟกซ์เนี่ยจะต้องบอกว่าเราเป็นตลาดกลางจริงๆคนที่ไปดูงานในเมืองจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องการไปค้าขายกับประเทศจีนแ
ค่ะ
อืม
ต่คนที่มาดูงานไทเฟกซ์เนี่ยต้องการมา sourcing สินค้าสู่ตลาดเอเชีย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เราเป็น เราเป็นประตูแล้วเราก็เป็นฮับจริงๆนะคะ
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยผมคิดว่าครับผม
ค่ะเป็นความภาคภูมิใจค่ะ เสียดายมากเลยนะคะเวลาเราจำกัดนะคะค่ะทุกท่านคะท่านผู้ชมคะเราก็ได้ความรู้นะคะจากทั้งสองท่านนะคะสองภูสิทธิ์นะคะสองภูสิทธิ์ที่เป็นพลังจริงๆนะคะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะแล้วก็คุณภูสิทธิ์ ศศิธรานนท์นะคะที่มาบอกให้พวกเราฟังแล้วก็ให้เรามีความมั่นใจนะคะว่าอาหารไทยนะคะจะก้าวไปสู่เวทีโลกนะคะแล้วก็จะเป็น Growth Engine เป็นอีกเครื่องยนต์อีกสูบหนึ่งนะคะที่จะช่วยพลิกสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะค่ะทุกท่านคะวันนี้ดิฉันนะคะต้องขอขอบคุณท่านภูสิทธิ์ทั้งสองท่านนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะที่มาร่วมช่วยคิดช่วยทำเพื่อชาติไทยของเรานะคะค่ะทุกท่านคะท่านผู้ชมคะท่านสามารถติดตามชมรายการคิดเพื่อชาตินะคะได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา
ขอบคุณครับ
สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มนะคะและติดตามชมย้อนหลังได้ในโซเชียลมีเดียของทางสถานีนะคะวันนี้เราทั้งสามคนนะคะขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ